สวัสดีครับ สบายดีนะครับ วันนี้เราก็มาพ้อกันอีกวันหนึ่งนะครับ ผมมา reaction เพลงนะครับ พร้อมกับโอ้โห ที่คาดผมปิดบังหัวล้านนะครับไว้นะครับ ก็โอเค ก็เทไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เทไปอีกอย่างนะครับ เพลงนี้น้องชายนะครับบอกว่า ให้ reaction ให้หน่อยนะครับ MMNVT นะครับ ນັ່ງເບິ່ງດາວนะครับ เดี๋ยวเป็น Official Audio นะครับ คงยังไม่มี Music Video นะครับ ไม่เป็นไร เราไปฟังกันเลยดีกว่าเนาะว่าเพลงนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ນັ່ງເບິ່ງດາວ
Yeah, yeah. WMNVT VT ນັ່ງເບິ່ງດາວທີ່ເປັນຮູບໜ້າເຈົ້າ ນັ່ງ ເບິ່ງ ດາວແລະກໍຄິດ ຮອດ ເຈົ້ າ ທຸກໆວັນມີແຕ່ຄວາມງຽບເຫງົາ ຄົງຈະເປັນໄປບໍ່ໄດ້ຮັກສອງເຮົາ ເຈົ້ານັ້ນເປັນ ນາງຟ້ າ ຂ້ອຍຄົນທຳມະດາ ຂ້ອຍຄົງບໍ່ມີປັນຍາ ທີ່ຈະດຶງເຈົ້ານັ້ນລົງ ມາ ເຈົ້າຄືຜູ້ຍິງພຽບພ້ອມ ວາຈາຂອງເຈົ້າອ່ອນນ້ອມ ສອງແກ້ມແດງໆຂອງນ້ອງ ອ້າຍຂໍເປັນເຈົ້າຂອງໄດ້ບໍ່ ຢາກບອກວ່າຮັກເຈົ້າຫຼາຍ ເຫັນເຈົ້າຄັ້ງແລກຫົວໃຈລະລາຍ ຢາກ add ເຟສຢາກແລກເບີແລກລາຍ ແຕ່ຕິດຢູ່ບ່ອນດຽວ ຂ້ອຍຈົນເປັນຄົນຂີ້ອາຍ ນັ່ງເບິ່ງດາວທີ່ເປັນຮູບໜ້າເຈົ້າ ນັ່ງເບິ່ງດາວແລະກໍຄິດຮອດເຈົ້າ ທຸກໆວັນມີແຕ່ຄວາມງຽບເຫງົາ ຄົງຈະເປັນໄປບໍ່ໄດ້ຮັກສອງເຮົາ
เบิ่งดาว ฮอดเจ้า เสียงอะไรอ่ะ ยา มา <laughs> เสียงน่ารักจังเลย
ຂ້ອຍ ຄົນ ທຳມະດາ ຄົງບໍ່ກ້າເອົາເຈົ້ານັ້ນມາລຳບາກ ຂ້ອຍເປັນລູກຊາວນາ ເຈົ້ານັ້ນຢູ່ພະລາຊະວັງ ຮັກເຮົາຄົງເປັນໄປບໍ່ໄດ້ ຂ້ອຍຮັກເຈົ້າແລະແອບຮັກຕໍ່ໄປ ນັ່ງເບິ່ງດາວລຳພັງ ນັ່ງເບິ່ງດາວຄົນດຽວ ນັ່ງເບິ່ງດາວແບບເຫງົາເຫງົາ ບໍ່ມີເຈົ້າ ນັ່ງເບິ່ງດາວທີ່ເປັນຮູບໜ້າເຈົ້າ ນັ່ງເບິ່ງດາວແລະກະຄິດຮອດເຈົ້າ ທຸກໆວັນມີແຕ່ຄວາມງຽບເຫງົາ ຄົງຈະເປັນໄປບໍ່ໄດ້ຫາກສອງເຮົາ ເຈົ້ານັ້ນ ເປັນ ນາງຟ້ າ ຂ້ອຍຄົນທຳມະດາ ຂ້ອຍຄົງບໍ່ມີປັນຍາທີ່ຈະດຶງເຈົ້ານັ້ນລົງມາ ເຈົ້າຄືຜູ້ຍິງພຽບພ້ອມ ວາຈາຂອງເຈົ້າອ່ອນນ້ອມ ສອງແກ້ມແດງໆຂອງນ້ອງ ອ້າຍຂໍເປັນເຈົ້າຂອງໄດ້ບໍ່ນໍ ຂ້ອຍນັ້ນຄົນທຳມະດາ ຂ້ອຍຄົງບໍ່ກ້າເອົາເຈົ້ານັ້ນລົງມາ ຂ້ອຍນັ້ນເປັນລູກຊາວນາ ເປັນແຣັບເປີກະຈອກ ທີ່ໂບຍບິນຕາມທົ່ງນາ
ชอบเสียงเด็กตะกี้นี่จัง โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงนั่งเบิ่งดาวของน้องนะครับ ก็เนื้อหาเพลงก็ประมาณว่าเขา ชอบผู้หญิงคนหนึ่งแต่ว่าคงไม่อาจเอื้อมที่จะไปดึงน้องลงมาน้องผู้หญิงคนนั้นลงมานะครับเพราะว่าเขาเป็นเพียงแค่แรปนะครับกระจอกแล้วก็ไม่มีตังค์นะครับ โอเคเนื้อหาเพลงก็ ประมาณว่าเขาอยู่สูงเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับก็ เขาพยายามนะครับที่จะ ทำวิดีโอออกมานะครับให้มันเห็นภาพมากกว่านี้พี่ว่าจะเป็นเรื่องที่มันโอเคเลยนะครับซึ่งเพลงนะครับก็ ใช้ได้นะเนื้อหาเพลงใช้ได้แต่ว่าดนตรีอาจจะต้องเพิ่มเบสให้มันหนักกว่านี้อีกนิดนึงนะครับแล้วก็ ไม่รู้เพราะว่าพี่ฟังหูฟังนี่หรือเปล่าเลยทำให้เบสมันรู้สึกว่าเป็นมันไม่เร้าใจเท่าไหร่นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ ความสามารถแล้วก็ความกล้านะครับของน้องนะครับที่ ตอนนี้คนติดตาม128คนนะครับแล้วเขากล้าที่จะทำเพลงออกมานะครับถึงจะ ไม่มีอะไรมากมายแต่กล้าจะทำแบบนี้ก็มีความสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับโอเคชอบก็กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องน้องแล้วก็ติดตามผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เขานะครับแล้วก็กำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยสวัสดีครับสบายดี